จิตวิญญาณ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ
พัชรพร จันทรประดิษฐ์ มิสแกรนด์ระนอง
Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing.
ระนอง
เริ่มแล้วนะคะ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า เราไม่สามารถเลือกที่จะหนีโควิดได้ แต่น้ำเชื่อว่าเราสามารถที่จะสู้ได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะทุกคน เราจะได้วัคซีนอีกไม่นาน I believe that we will survive together, baby. Thank you.
ระนอง และนี่คือทีม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบ ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทั้ง ห้า คนด้วยค่ะ
จากใจนะคะขอเลือกฝ่ายชุมนุมค่ะ เพราะว่าเรามีสิทธิ์มีเสียงในการแสดงความคิดเห็น และเราอยากจะเลือกสิ่งที่ดีให้ที่สุดให้กับประเทศชาติของเรานะคะ มากกว่านั้นอยากจะบอกรัฐบาลด้วยนะคะ If you calling this country as a Thailand, we need a real democracy, and moreover, we need you to get out of the country. Thank you.
ระนอง
เริ่มเลยนะครับ การตอบคำถามของ Miss Grand ระนอง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นการตอบคำถามที่แสดงถึงความไม่ตื่นรู้นะครับ เป็นการตอบคำถามถึงที่แสดงถึงการอยู่ในเมทริกซ์นะครับ คำถามแรกนะครับ เขาถามเกี่ยวกับเรื่องโควิดนะครับ อ่า Miss Grand Thailand ตอบว่า เออ เราจะ เอ่อ ผ่านมันไปหรือว่า เอ่อ สู้ไปด้วยกัน เพราะว่าเราจะมี เอ่อ เขาเชื่อว่าเขาจะ เราจะมี เอ่อ วัคซีนป้องกันโรคโควิดในไม่ช้านี้ เขารู้อะไรไหม การเอาวัคซีนมาฉีดให้กับ เอ่อ เรานะครับ มันยิ่งทำร้าย ทำลาย เอ่อ ชีวิตเรานะครับ เพราะว่าโลกนี้เราจะมองแค่ เอ่อ ความเป็นมนุษย์ไม่ได้ มันเกี่ยวข้องกับศึกสงครามระหว่าง เอ่อ สองขั้วคือจิตวิญญาณดีแล้วก็จิตวิญญาณชั่วร้ายนะครับ จิตวิญญาณชั่วร้ายนะครับ มันจะทำร้ายวิญญาณดี ซึ่งอยู่ในร่างมนุษย์เนี่ยครับ ผ่านความคิดของมนุษย์ครับ อ่า มันจะทำให้ เอ่อ มนุษย์เกิดความกลัว กลัวโรคโควิด โอ้ยโควิดจะต้องหาวัคซีน จะต้องหาวัคซีนมาฉีด พอเราเอาวัคซีนมาฉีดปุ๊บครับ เอ่อ การที่เอาวัคซีนมาฉีดเนี่ย มันทำให้ เอ่อ เรานะครับ เกิดความ ไม่เป็นอิสระ ความเป็น เอ่อ ความกลัว ความ เอ่อ ที่เราจะต้องขึ้นอยู่กับมัน วิญญาณชั่วร้ายครับ มันต้องการให้เราอยู่บนโลกภายนอก เพื่อใช้ชีวิตขึ้นอยู่กับมัน ไปไหนไม่ได้ เราจะต้องทำ เอ่อ ชีวิตให้อยู่ในโลกภายนอก ขึ้นอยู่กับมัน ถ้ามึงไม่ฉีดวัคซีนโควิด มึงก็ตาย อย่างเงี้ยนะครับ มันเป็น เอ่อ การ เอ่อ ให้เรา พึ่งพาอาศัย เอ่อ วัคซีนโรคโควิด วัคซีนเนี่ยมันก็จะไม่ได้ใช่มาง่ายๆ ประเทศเราจะต้องเสียบางอย่างไป เพื่อให้ได้วัคซีน เอ่อ มาฉีดให้เรา และการฉีดให้เราอ่ะ คุณรู้ไหมว่าวิญญาณชั่วร้ายมันทำอะไร มันทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพเรา เอ่อ มากมายหลายอย่าง ซึ่งเราจะต้อง depend on ขึ้นกับมัน หมายความว่าถ้าภายภาคหน้ามันมีโรคอะไร เข้ามาอีกอะ ร่างกายเราจะอ่อนแอ เราก็ต้องไปหาวัคซีนที่มัน เอ่อ ที่มันป้องกันโรคที่มันจะเกิดขึ้นภายในภาค ภายในภาคหน้าอีก อย่างเงี้ยครับ วิธีการแก้นะครับ เราไม่จะไม่ต้องไปสู้กับมันนะครับ เราให้กลับมาที่ เอ่อ ศูนย์กลางของตัวเราเองนะครับ คือโลกภายในของเราเอง ทำชีวิตในโลกภายในให้ไม่มีความกลัว ทำชีวิตภายในให้ยิ่งใหญ่ เมื่อโลกภายในดีหมายความว่าจิตวิญญาณดีนะครับ โลกภายนอกนะครับของเราก็จะดีตาม ไม่ใช่ว่าเราไป depend on วัคซีนที่มันให้เราต้องฉีดวัคซีนในโลกภายนอก ไม่ใช่อย่างนั้น และการฉีดวัคซีนนะครับ เออมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเลย มันจะทำให้ชีวิตเราแย่ลง แย่ลง แย่ลงซะด้วยซ้ำไปภายในอนาคต เพราะเราเพราะเราจะอ่อนแอ เราจะไม่มีแรง ไม่มีความสามารถในการต้านทานต่อโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่จะมาได้ โรคภัยไข้เจ็บนะครับ มันจะต้องเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นเอ่อมาที่เป็นแบบใหม่เอ่อเพราะฉะนั้นการที่เราจะหนีโรคภัยไข้เจ็บหรือเชื้อโรคต่างๆได้ เราจะต้องทำโลกภายในของเราให้ยิ่งใหญ่ให้สวยงาม หมายความว่าให้มีการสั่นสะเทือนในระดับที่มีความถี่สูง โรคภัยไข้เจ็บหรือว่าเชื้อโรคนะครับ มันมีความถี่ต่ำมันจะไม่สามารถทำอะไรเราได้ เพราะฉะนั้นเอ่อไอการมาของโควิดนะครับ มันจะ split คนออกไปเป็นเอ่อสองกลุ่มด้วยกัน อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ depend on โลกภายนอก คือต้องฉีดวัคซีนนู่นนี่นั่น อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่มีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณเขาจะเขาจะรู้ว่าทุกอย่างมันเกิดจากภายใน มันเกิดจากจิตวิญญาณภายใน เราจะต้องทำภายในเราให้ดี แล้วโลกภายนอก ซึ่งเชื้อโรคต่างๆอ่ะเราก็สามารถที่จะผ่านพ้นมันไปได้ มันจะไม่สามารถทำอะไรเราได้ ถ้าเราไวเบรตหรือสั่นสะเทือนในระดับสูงนะครับ เชื้อโรคจะไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับ การตอบคำถามนะครับเออเราจะต้องมีความรู้ทางจิตวิญญาณนะครับเอ่อความรู้ทางจิตวิญญาณเท่านั้นจะทำให้เรามีชีวิตได้นะครับอ่าอีกคำถามหนึ่งครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองในประเทศนะครับที่มีเอ่อการประท้วงกันนะครับเขาถามว่าคุณจะอยู่ฝ่ายไหนระหว่างเอ่อฝ่ายประท้วงแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลนะครับอ่ามิสแกรนด์ไทยแลนด์คนนี้เขาก็มาตอบว่าอยู่ฝ่ายประท้วงนะครับ แล้วก็บอกว่าเราต้องการประชาธิปไตยที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะครับเอ่อต้องการอิสระนะครับเอ่อขอให้เอ่อคุณนะครับที่มายึดครองประชาธิปไตยของเราครับออกไปจากประเทศไปถ้าสมมุติว่าเอ่อไม่ไม่ให้ประชาธิปไตยที่เป็นแบบเต็มใบที่เป็นจริงกับเรานะครับ คุณครับผมจะบอกอย่างนี้ครับ คุณไม่สามารถมีประชาธิปไตยจริงๆได้ ไม่สามารถมีประชาธิปไตยเต็มใบได้ เพราะคนไทย คนไทย คนไทย คนไทยแต่ละคนมันมีความกลัวอยู่ในใจ มันมีความกลัวอยู่ในโลกภายในทำให้ประเทศนี้จะต้องโดนถูกควบคุมไปโดยอีโก้ มาควบคุมวิญญาณของไทย การที่ประเทศจะมีประชาธิปไตยเต็มใบเป็นประชาธิปไตยจริงๆนะครับ คุณไม่ต้องไปไล่ เอ่อรัฐบาลหรือไม่ต้องไปไล่ใครเลย แต่ละคนมีหน้าที่ทำตัวเองในโลกภายในให้ไม่มีความกลัว ให้มีความรัก ทำเท่านี้ครับปิดอิสระจากความกลัว ทำเพื่อตัวเองทำเพื่อเอ่อสิ่งที่แสดงถึงการรักตัวเองรักอิสระที่จะมีชีวิตของวิญญาณของตัวเองออกมาในโลกภายนอก ทำแค่นี้นะครับถ้าทุกคนทำได้นะครับคนไทยทุกคนทำได้นะครับประเทศไทยจะไม่มีอีโก้มาควบคุมอย่างวันนี้ การปฏิวัติรัฐประหารของประเทศไทยของพวกทหารนะครับมันเกี่ยวข้องกับทีมของวิญญาณชั่วร้ายด้วยนะครับพวกทหารพวกตำรวจนะครับมันเป็นวิญญาณชั่วร้ายนะครับแล้วก็ มีการทำสัญญงสัญญาหรือรู้กัน กับกลุ่มของวิญญาณชั่วร้ายอื่นๆเพราะวิญญาณชั่วร้ายแหละครับมันโอเปเรตเป็นทีมเกี่ยวข้องกับสถาบันจุดๆๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยของเรานะครับก็เลยไปไหนไม่รอดสักทีไม่มีประชาธิปไตยเต็มใบสักทีเพราะอะไรเพราะคนไทยแต่ละคนนะครับมีความกลัวอยู่ในใจคนไทยแต่ละคนนะครับยังเอ่อ ยังอยู่ ใต้บังคับบัญชายังโดนมันควบคุมยังโดนมันกดขี่ข่มเหงไม่ยอมเป็นอิสระสักที เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราก็เลยต้องเป็นอย่างนี้สมน้ำหน้าไม่ล่าคนไทยเพราะคนไทยไม่ต่อสู้ ไม่ต้องการเอ่อมีเรื่องไทยนี่รักสงบ อย่างเงี้ย ทุกอย่างนะครับมันต้องต่อสู้มันต้องเอ่อเกิดความรุนแรงเพื่อให้เอ่อเกิดการเปลี่ยนแปลงถ้าไม่เกิดนะครับประชาธิปไตยจะมาไม่ได้ความเป็นอิสระจะมาไม่ได้เพราะมันเป็นบทเรียนชีวิตของเอ่อคนในประเทศไทยทุกคนด้วย เอ่อผมขอบอกอย่างนี้ครับเอ่อเรื่องของ ถ้าเกิดการประท้วงหรือมีความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ให้มันเกิดไป อย่าไปเอ่อคิดเสียว่าเอ่อเป็นสิ่งเลวร้ายมันเป็นสิ่งที่เราจะพาเราก้าวข้ามผ่านไปสู่อีก step หนึ่งที่เป็นความเป็นอิสระคือวิญญาณภายในของเราจะได้เป็นอิสระนะครับไม่มีความกลัวและประเทศไทยของเราก็จะได้เป็นเป็นอิสระไม่มีความกลัวนะครับโอเคครับผมฝากไว้เท่านี้ครับเอ่อเป็นเรื่องของจิตวิญญาณหนึ่งส่วนหนึ่งกับ การตอบคำถามของมิสแกรนด์สองพันสิบนะครับสองพันยี่สิบนะครับโอเคครับยังไงขอความกรุณาสนับสนุนผมด้วยนะครับบริจาคได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ โอเคครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ